ตัวอะไรมาก็ยากพี่ไม่มีใครเข้าถึงไวโอ
ไม่มีตึง เออมันได้แค่นั้นว่ะมีแก๊กอีกเล่นยากจัด
ไม่ไม่ใช่ดิ
เว้ยชิวๆเว้ยจริงเจิมเจิม
พี่เกี่ยว จบจบ
แม่งเล่นอ้อยก็ไม่ไหวเล่นคีล่าก็ไม่ไหวเว้ยล้วงไม่ได้หรอกแม่งยืนดีชิบหายเลย
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอเลนดอร์
เออเออ
เล่นกีตาร์
แม่งกลัวกูจัดเลย
เออเออโชว์เจอแบงแก๊กนะ
แบนแม่งเลย
คุยเหอะมันเอาตัวหลุดเต็มเลยเฮีย
ตีมีสจวตปะ ตีมีโบะปะ
แม่งถ้าไม่มีแก๊งเมื่อกี้แม่งก็แพ้ไอ้เหี้ยกูบอกให้
ไม่กีฬาเนี่ยฝั่งนู้น
โอ้
ไอ้แบนโบะแบนโบะแบนโบะมาจ้าตัวกาก
กลัว
โอเค
หรือว่าลอง
บุรีรัมย์บอกมาบุรีรัมย์บอกมามาจ้าตัวกาก
แม่งแม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่เว้ยไอ้ไอ้โบะมาแรกๆก็กากเหมือนกันนะแต่เอาไปเอามาแม่งบัฟบัฟสกินไอ้เหี้ยเออ
บับ
โคตรเหนื่อยเลย
บับมาถูกจุด
ปรับถูกจุด ปรับถูกจุดไว้ย
แม่งมันก็บัฟเกิน ถ้าบัฟบัฟแล้วเนิร์ฟ
เคนเคนดีกว่าแหวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เนี่ยธรรมชาติ
อืม
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไร
กดตัวแล้วยังภาพจำยังชัดอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง เอาดี
ฉันเองคงต้องมา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาดี
ทีมเรามีต้นสองแล้ว คีรา
อีลูอี้สกินดองเลยกลัวมันมีคีราจริงไม่แบนรันดอร์ขนาดนี้เล่นคีราเน้น
โซโล่ไอ้เหี้ยเอ้ย เราเดียวเหรอ โอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เมื่อไรคนที่พูดไม่จริงเคยเมทสามไอ้สัตว์เอ้ยแม่งโซโล่มันเอาไปแล้วด้วยโอ้โหชิบหายแล้วกูเล่นหมึกได้ปะเนี่ย โอ้ไบโออีกแล้ว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มันเล่นมันเล่นฮีโร่น่ารำคาญอ่ะ พี่ควรเอาตัวอะไรไปเล่นวะ
ๆอืม
อยู่ไหนว่าพลังนี่ไง
มันเล่นแบบว่าตัวละคร ไม่เจอไม่น่าเปิดแล้วเปิดพีไกเหี้ยไม่เจอเธออย่างนี้กูหน้ามืดว่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้น่ามืดจริง
เออ หนาไอวินอ่ะ จริงเมื่อกี้เขาเรียกว่าเจอไหมจริงเกมนี้ไม่เจอ
ต้องเล่นหมึกแล้วในเกมนี้
เหลืออีกสิบวินาที
เป็นฉลามเฮ้ยสรุปมันเป็นฉลามหรือมันเป็นหมึกวะ
หมึก
โอเคกูเชื่อเพื่อนแล้วกัน
อ่าถ้าถ้าดูจาก ร่างจริงของมันอะร่างจริงของมันคือร่างมันเป็นหมึก แต่ร่างเล็กมันเป็นฉลาม ร่างปลอมตัว
มามามา
ขอหมึกเลยถ้าถ้าตามเนื้อเรื่องมันคือหมึกเว้ย เนี่ยดูจากรูปดิให้ดูจากรูปอะรูปหน้าโหลดอะอันนี้คือแบบ main character ไงอย่างเงี้ยเลย True form นี่จริง
หมึกปลอมหมึกปลอมไม่เยี่ยหมึกปลอมไอ้สัตว์ หมึกงานวัดแน่เลยเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูดูจากทรงแล้ว
แฝงกอสร้างไปสร้างอ่ะเรียกการตั้งชื่อมันเลย ทางมันมาเอา
เน้นในการตั้งชื่อเยอะ
คือมันจะมาเอา ธนาคารซึ่งมึงไม่เอามันจะมาเอาตอนที่กูเคคีฟอยู่แล้วคือก็เหมือนโดนกูแดกมังกรเล็กฟรีไอ้เหี้ย กูเสียใจ กูจะเอามังกรเล็ก
อ่าโตโร่ ก็คือประเด็นแม่งโตโร่ไอ้สัตว์โตโร่มันเอาไปแล้วอ่ะ ที่ว่าจะเล่นโตโร่ไม่ ไม่แค่โตโร่รับได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเคลียร์ช้าเคลียร์ช้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จบบนนะไปจบบนแล้ว
เอาเนาะ
ไม่มี
เออมาก่อน
ตอนเรื่องเล่นเยอะไม่ได้แล้วต้นเกมมันโดนฉีดรัว
โลเลยวะ อูเหลือสองร้อยเอ้ยไม่เป็นไรมึงตัดปากไปโรคจิตอย่างเงี้ย แฮร์รี่แบบนี้
ๆเอ๊ะคีร่ายังไม่ตีเลสนะ
อย่างอย่างเมื่อกี้อยู่ข้างบนข้างล่างอยู่
จริงมันควรตีเลสได้
เออมันเจ็บนะเว้ยโลมัน
มันโคตรตี ต้องมาผ่านสัจจวดเล่นนะเกมนะ
เออ ชิวๆเว้ย
ถ้ามันไม่เล่นเหมือนเกมเมื่อกี้เล่นแบบแย่ไข่ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะก็ไม่มีปัญหาเว้ยแต่มันเล่นตั้งแต่ต้นจนจบเลย โตโร่มันนะแต่ป่าเล่นยากอยู่ตรงแต่ทีน่าไอ้เหี้ยอยู่ล่างอยู่วัด
เคยเป็นเอเลนดอร์เล่นได้เล่นได้คนเดียวเมื่อกี้เฮียลิเลียกูเข้าขนาดลิเลียยังเข้าไม่ถึง
แต่ว่า
หาเรื่อง
เฮ้ยโตโร่เจ็บนะครับผมมีเอ็กคิวนะ
สวัสดีอะไร
มีเอ็กคิวนะ
ฟิกไบโอฟิกไบโอฟิกพอ
เฮ้ยตียิงยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย
อุ้ยเลือดสวย
คิวเธออยู่
มิว อ่า
ไอไบโอฟิกเมื่อกี้ไบโอฟิกนั้นเมื่อกี้
เนี่ยออกออกไม่ทัน ไม่ น่าน่าเอาตั้งแต่ช็อตแรกผมมีเอ็กคิวอยู่
ไม่นี่ไม่มีอะไรนี่ไม่มีแปะนี่ไม่มีอะไรละคือเดินออกมาโดนป้อมตีสองหลอดเลยเหลือเท่านี้แหละ
รอเรียวก็น่าจะไม่มีแดดเมื่อกี้
เดินมาลึกเดินเข้าตี
ไอ้เราเรียวเข้าลึกไปนะเพื่อน
เราเรียก
โอ้เรียบร้อยโดนติดไปแล้ว
เพื่อนอ๋อ
โดนเหยียบไปแล้วเอ้ยกดพูริไฟทันสวย เอา ไม่ไปรับ
skill ultimate ยังไม่ Dark
ต้องรอของ
นาฬิยามีฟิกแน่นะ
กูจะตัวแทน
คนเรียบร้อยแล้วน้อง
ลอยเลยทน
เออ
ไม่ได้วะ
เอาคือมันกิ้งมาไม่ถึงอ่ะ เอาเหี้ยเราเรียกก็ตายอยู่ดีแล้วกูก็ตายด้วยอ๋อ นี่ปล่อยทำไมดีกว่าวะไม่
อ้อยรับบท
<laughs> น่าเดินเข้าไปเลยวะ
เออไอ้เชี่ยฉีดโอ้ยอุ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 ้ยรถปะน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหี้ยแม่งกิ้งมาไม่ถึงกูไม่กิ้งกูไอ้เหี้ยไม่กดเยี่ยมเลยกูเสียใจว่ะมันเกินกว่าเกินคนทำไมมันฟิกเนี่ยเมียเหรอวะ
skill ultimate
หลอน
ยังไม่พร้อม
ไอ้โรไม่มีฟิกอ่ะ วิ่งไม่อยู่
ที่ไม่มีอันติกันแล้ว
กดตัวยูก่อน
เออเราเรียกเราเรียกกูจะเอาสุด
ให้จะโหลดให้จะโหลดให้โดนยามจะ
เอ้ยถึงถึงถึง
ยาโล
เอ้ยปะไอ
นี่ไงยะ
เมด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 
นาตยะ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเมดไม่ตายควยเหอะไอ้สัตว์เนี่ย
เหลือน้อยแล้ว
damage มันขาดตรงเนี้ย
เล่นอะไรอ่ะแล้ว โอ้ย
ออกอะไรดีวะ ออกล้างเหรอเกมนะ
รวมตัว
เราไม่ถูกกัน
กดหิวมาก่อนเลย
ไม่แปะพี่
รู้สึกว่าโดนตอดเยอะชิบหาย
ผมไม่แปะนะ คีร่าไปนะคีร่า เคคีรีบเคคีคอน
เคลียร์กลางนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้อยอ้อยรับอยู่รับอยู่รับอยู่
วิ่งทันปะ มาชัวร์มาชัวร์ มาแล้วมาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
ไปไม่ถึง ตาย
พี่
ออกไป
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดนึง
เมดเมด
โอ้ไม่ตาย
เมดอันตินะเมดอันติต้องรอ damage นิดนึงอะ
คีร่าโลอ่ะคีร่าโลแบบมิดหลอดเลย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ต้องรอ damage นิดนึงต้องมีของสักชิ้น
อันที่
ultimate
นึง
ยังไม่พร้อม
ใจเย็นนะ อ้าว
โตโร่มันอยู่บนเมื่อกี้
นี่ไงขอโทษ เออเออเออ
อุ้ยกดกากบาทไปเลยสัตว์
ยิงใครใครฟรีได้พี่พี่มีหิวให้พี่มีหิวให้ใครไปใครไป
โอ้ยเหอะ
แต่
โอ้ยปล่อยมาเจ้าไอ้เหี้ยความลำบากตกมาที่กูไอ้สัตว์
อยากแปลกเลย
ไอ้เหี้ยแม่
ดูแลป้อมด้วย
มึงบอกเพื่อนมึงเพื่อนมึงไม่กลัวเว้ย แต่มึง
โอ้ยเหยเหี้ย
ไอ้เคลียร์กลางหน่อยครับเคลียร์กลางหน่อย
ไอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออยเอาคนก่อนด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายละ เรียบร้อยดิฉีดยัดหน้า
อะไรวะไม่เจ็บ
สาดเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืมชิบหาย น่าจะแตกว่ะระวังตายนะปลาหมึก
ไม่น่าตาย
ไอ้บนนั้นต่อ
ไอ้ชิ้นนี้มันเอาคนนะหลบสวย
นั่น ไหนยากไม่วาบวะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พอแตกยังเลย
ไอ้แม่เหี้ย
กูที่ได้เกิดเหรอ ชิดชิดชิด
กลางคีล่าขึ้น
รีนะ ยิงกูโคตรแม็กอะ กูรีอยู่ไงประเด็นเลย
พี่หิวให้อยู่พี่หิวให้อยู่ จะได้แค่นี้ป่ะ เออ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ลบ
ไอ้เหี้ยมันโถมจังวะฮีโร่มันโถมง่ายอ่ะมีนาตาย่าไอ้สัตว์เลยเออพี่ไม่มีอันติยี่สิบวิน้องไอ้ฟอร์ทำสวยนะอ่ะ
โดนอายาเก้าร้อย ไอ้นายาตัน
พี่แทงอยู่พี่แทงอยู่พี่แทงอยู่ได้แค่นี้พี่แทงได้แค่นี้น้องพี่แทงได้แค่นี้
อยู่
พี่มีอันติ
ตาย
ไอ้สวยอ้อยสวยละอ้อยสวยอ้อยสวยอ้อยบ้าอ้อยบ้าไอ้เหี้ยอ้อยบ้าไอ้สัตว์เถอะ
เฮ้ยบ้า
เราถูกโจมตี
คนบ้าตัวเหี้ยแหละบอสแมปไปจัดบอสแมปวีบอสเออดี เล็กกลางกลางปีกลางปี
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ้อยเอาดาร์กได้ครับ
รวมตัว
มีหิวมีหิวมีหิวปฏิดาร์กช่วยหน่อยครับ
ไม่ใช่ดาร์กแปดนิวแล้วกัน
แม่งเล่นไปชาร์จไปไม่ได้ละ
จ้าเงาแล้ว
พอเล่นไม่มีหิวนะ
เดี๋ยว
รีรีแล้ว
เล่นดาบทำไมเหี้ย
อืม
ไอ้มาจะ
อินดัส
เออกูดาบปักว่ะเว้ย
เดี๋ยวเราเราเราป้อมนอกออกหมดแล้วเราต้องคุมเกมแล้วนี่นะ
ที่จริงนะดาบปักสีฟ้าได้รีคอเวอรี่พันได้ดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่ฉีดมั่วไอ้
แต่ยาก
ไม่
นี่ฉีดมั่วฉีดมั่ว
รู้อยู่แล้วไอ้กูเลยนี่ไง
ปีศาจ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 เอ้ยเมดก่อนได้ปะสวยน้อง
ตามแม่งเลยละกันไอ้เหี้ยไม่จะไม่กดปิกละ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
โซโลเจ็บ
โอเคจะดีได้เลือดอ่ะ
กลางเข้านะแปดห้าวีแปดห้าวี
ตั้งตีสามสิบครับ คำนี้มันต้องโดนมือไอ้เชี่ยคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยสัตว์
จริงกูกดสองเล่นเลยก็ได้นี่หว่าเกมนี้
เฮ้ยใจเย็น
เก็บสองไปเหมือนไม่ได้
<laughs> บอกแล้วหยิบหยิบสจวตมาโดนโดนนี้ตลอดเลยเฮ้ยใจเย็นเชี่ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงพี่แทงอยู่พี่แทงอยู่พี่แทงอยู่ไอ้เชี่ยแทงได้แค่นี้กูไม่มีอันตีโอ้น้องน้องเข้าอย่างเดียวเลยตายหมดแล้วนะเฮ้ยสจวตสจวตสจวตยังไงโดนไปฟอเรนนำหมดแล้วเพื่อนหนึ่งสี่ไป
เก็บสองไปเหมือน ไม่ได้
ก็แย่ละ
เมื่อกี้เกิดที่อะไรขึ้นอ่ะคือแบบกูเห็นทุกสิ่งทุกอย่างคือมันอยู่ตรงนู้นแล้วคือกูแบบกูตีบ้านอยู่อ่ะคือถ้าตัวมันเป็นแบบตัวอื่นอ่ะตีไวก็ดีตัวนี้มันแบบแปะแปะกูเล่นเล่นไฮยาตึงเมื่อกี้นี่คือน่าจะตดแตกไว้น่าจะไม่ได้ทำอะไรน่าจะยืนดูเดียวไม่ไม่เพื่อนดาบปักเพื่อนกูลำ
มาเอาดาครับ
อันนี้นะว่าเออเอ้ยมันเกิดหมดเลยใส่มาเพื่อน
ไอ้ตรงกลางตรงกลางมีรูเลือดนะ
แม็กแม็กนั่นอ่ะ
เอ้ยเราเคลียร์กลางเว็บหนึ่งก่อนเคลียร์เคลียร์กลางเว็บหนึ่ง
แม็กชัวร์
เกือบตาย
ถ้า
เว้ยตีไม่โดน
กลางน้ำมีรูนเลือดไหมเดี๋ยวเอ้ยมาไม่ใช่รูนเลือดนี่หว่าไอ้สัตว์
โอ้ยปวดหลัง
รู้ว่ารูนเลือด
เบสซิ่งอะไรอะเบสซิ่งตีเร็วสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหหมึกได้ด้วย หมึกตีเร็วอ่ะ
เอาอ้อยอ้อยแทงมาก่อนอ่ะ
เออ
อ้อยมีดูดเลือดอยู่ ไอ้ยฟอร์เรนไม่ขึ้นเจาะเจาะเต็มเหรอ
เรียก็เหลือๆนะฟลิน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยฟิกฟิกฟิก
โดนอะ
ไอ้เหี้ยหมึกหมึกหมึกโดด
เดี๋ยว กูโดนอะไรอ่ะโดนอะไรเป็นครึ่งหลอด
หมึกโดดเข้าฟิกไอ้สัตว์เลย โอ้โหเราเลี้ยวเข้านี่พี่ศาสตร์พี่ศาสตร์พี่ศาสตร์
กูเข้าไม่ได้นั่นน่ะ
ดูมาจ้าหน่อย เฮ้ยเหี้ยมาจ้าจะตายโอ้ไม่ตายโอ้ควยเอ้ยเอ้ยตายอยู่ตายอยู่
เกิน
ถอยเลยก็ได้
ลึก ลึกจัดอ่ะพี่คือคือแบบเข้าตามยังไงดีอ่ะคือถ้าจะโจนมันแบบมันมันพุ่งหลบได้นะกูเข้าไปละ
ไอ้เจมึงเลิกล็อกโจได้กูกูขอร้องเลย ไอ้ไม่เราเลิกล็อกโตโร่กูมันตีโตโร่ให้กูเมื่อกี้นี้
จบแล้วจบแล้ว เฮ้ยจบได้ปะจบได้ปะตีป้อมนะ
จบได้จบได้
คือเมื่อกี้คือกูจะกดตีไว้เลยนะแม่งตีโตโร่ให้กูอยู่ในเมื่อกี้มันโปะโปะโปะโตโร่หมดเลยไม่ลง
เก้แม่งล็อกเป้าคือควาย
ถูกต้อง มาวีเกมดีที่คุณคู่ควรนะผม จริงครับ บอกอะไรเกมแรกมันแค่การเกมไหม
กินขับบ้าน มา
ไอ้เหี้ยเอา
กูอนันตยาไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อกี้อนันตยาแม่งอย่างไม่อย่างฮาเลยสัตว์
เอาเอาหมึกมาแม่ง เอาหมึกเอา เอาหมึก <laughs> เอาหมึกมาแม่งไม่มีใครตีกูเข้าไอ้สัตว์นอกจากป้อมไอ้สัตว์เลย
อนันตยาแม่ง skill หนึ่ง skill สองไม่โดนอยู่มัน ulti เฉยเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตวลกจัด
ไม่เว้ย์ไอไอไอช็อตไอช็อตที่เราจะขึ้นบ้านน่ะพี่โดดโดดโดดเข้า skill สองมันเฉยๆไอ้แค่พลิกหนีเลยไอ้สัตว์ โอ้
เกมตาม
นางน่าจะตกใจอะไรไอ้เหี้ย
โคตรบ้าโคตรอันตราย